สวัสดีครับ Tamago ครับ Banlist ประจำเดือนอันล่าสุดของ Master Duel ได้ประกาศออกมาแล้วครับ โดย Banlist อันเนี้ยจะมีผลตอนวันที่ 5 เดือนหน้า 5 December 2025 เนี่ยเนาะ โดยมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้ครับ กับไอ้การ์ด 3 ใบเนี่ย ก็คือ Supreme King Dragon Starving Venom ถูกปลด limit ครับ ปลดจาก 1 ใบมา 3 ใบ แล้วก็มี 2 ใบที่โดนแบนคือ Archlord Kristya กับMalice Queen Red Ransom ขอพูดถึงตัวใบนี้ก่อน ไอ้ Starving Venom เนี่ยเนาะ ใบเนี่ยผมไม่ชัวร์นะว่าการที่เขาปลดมา 3 ใบแบบเนี้ยมันจะเป็นผลดีกับตัวเกมหรือเปล่า เพราะว่าไอ้ตัวใบเนี่ยเหตุผลที่มันถูก limit ก่อนหน้าเนี่ยเนาะเพราะว่ามันมีการเอาตัวมันไปทำ FTK ครับคือเทคมันบอกว่าสามารถที่จะก๊อปเอฟเฟกของมอนหนึ่งตัวที่อยู่บน field หรือว่าในหลุมได้อะเนาะ เออ นั่นแหละ แล้วแบบมันไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn ด้วยครับ ไอ้ทั้งเงื่อนไขการ summon ทั้งไอ้เอฟเฟกต์ก๊อปเทคเนี่ย ไม่ใช่หนึ่งครั้งต่อ turn ทั้งคู่เลย เลยทำให้สามารถที่จะทำตัวมันตัวที่สองหรือว่าตัวที่สามออกมา แล้วก็กดเทคไอ้ตัวที่เราก๊อปมาเนี่ย ได้อะรอบสองรอบสามอะครับ นั่นแหละมันเลยเป็นใบที่ค่อนข้างอันตรายครับที่จะปลดแบนออกมา ก็เลยไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่ากับไอ้ใบนี้ ก็รอดูกันเนาะ รอดูกันว่ามันจะอะไรยังไง อาจจะมีแบบพวกท่า FTK อะไรทั้งหลายกลับมาก็ได้ ไอ้ที่มันเกี่ยวกับไอ้ใบเนี้ย แล้วก็ตัว Red Ransom เนาะตัว deck Maliss เนี่ย ผมไม่เคยเล่นเองหรอก แต่ว่าเล่นกับมันบ่อยจนแบบรู้เลยอะว่าใบเนี้ยมันคือใบ choke point ที่แบบสำคัญมากๆอะคือตัวมัน link summon ออกมาแล้วเนี่ย มันจะให้เราได้ search แบบ field หรือว่าตัว mirror ที่เป็นใบชี้แล้ว negate เนี่ยเนาะครับก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ดี แล้วก็ในตอนที่มันโดน banish แล้วกลับมาเนี่ย มันให้เราได้ banish Cyberse Monster หนึ่งตัวด้วยก็ได้ใช่ปะเออ นั่นแหละมันก็ banish มอน Maliss สักตัวแล้วก็เอามารำต่อเนี่ยsearch field spell แล้วมารำต่อเนี่ยอะไรประมาณนั้น ครับการที่ Maliss โดนแบนไปนี้ไปนี่ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ดูหนักหนาสาหัสพอสมควรนะ เออไม่รู้ว่า deck มันแตกเลยไหมก็ต้องให้คนเล่น Maliss เขามาตอบนะครับ เรื่องนี้ผมไม่อาจจะ confirm ได้ เออมันนั่นแหละ ต้องให้คนที่เขาเล่นจริง ๆ มาตอบอะเนาะว่ามันอะไรยังไง ครับ แต่ดูก็รู้อะว่าแบบมันเป็นฮิตที่แรงมากๆ จริง ๆ กับไอ้การโดนแบนไปนี้ ครับอ่ะรอดูแล้วกันเนาะว่ามันจะอะไรยังไง deck มันจะระเบิดเลยไหม หรือว่าจะเล่นได้ต่อ แล้วก็ Archlord Kristya เนาะไอ้ใบเนี่ยในตอนช่วงหลังจากไอ้ Banlist อันก่อนหน้าเนี่ย ผมเห็นคนหยิบใบเนี่ยมาเล่นกับไอ้ deck Gem-Knight กับ Dragon Ruler มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ คือ Gem-Knight เนี่ยมันก็มี Gem-Knight Fusion ที่ dump วัตถุดิบลงสุสานไปได้เนาะแล้วแบบดูเหมือนว่ามันจะ dump ไอ้ใบนี้ไปได้ด้วย แล้วก็ใช้อาบาโอคูชุบ ออกมา ชุบตัวเนี้ยออกมาจากสุสาน ครับ แล้วก็ล็อกฝั่งตรงข้ามไม่ให้สเปรย์มอนนะเนาะ ส่วน Dragon Ruler เนี่ย ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันทำอีท่าไหนถึงเอาไอ้ตัวนี้มาล็อกผมได้ คือเคยเจอ Dragon Ruler ทำใส่แต่ลืมไปแล้วว่ามันอะไรยังไงครับก็ไม่แปลกใจที่ ตัวใบเนี้ยมันโดนแบน คือเจอเยอะจริงๆนะGem Knight ที่เขาเอาใบเนี้ยมาล็อกชาวบ้านอะครับ <laughs> คือโยเนียโดนแบนแล้วก็ยังสรรหาใช้ใบนี้ได้อะก็โดนไปเถอะ ครับ จริงๆ Gem Knight เนี่ยมันน่าจะต้องโดนเพิ่มด้วยไหมอะในความรู้สึกผมนะ รู้สึกว่า Brilliant Fusion 3ใบนี่มันก็เยอะไปหรือเปล่าอะ มัน deck มันเสถียรไปหรือเปล่าแบบนั้นแต่ในเมื่อโคนามิเขาตัดสินใจแบบเนี้ยก็ว่าอะไรเขาไม่ได้ครับ ก็ตามนั้น เราก็ยอมรับไปเนาะ ก็ดูกันครับว่ามันจะอะไรยังไง มีใบเนี่ยที่ แอบน่ากลัว แต่ก็ดูเนาะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันคลิปหน้า ถ้าเกิดว่าชอบคลิปผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย